คนไว้มีคนไว้
สิบหก เอ ซี อีกแล้ว ฮัลโหลตั้มฮัลโหล
ได้ยินครับได้ยิน
เอาจริงยังตั้ม ลืมถาม
ผมเป็นก็เอาจริงละ
เอาจริงไหม
ปืนนำแล้วปืน เอ็ม ซี
คนหรือเปล่านะ
ครับบอ
โอเค
อะไรเนี่ย ที่บียูมีไหมเนี่ย
เอาพี่ได้แก flare gun อะยิงไหม
เลยยิงเลย
ยิงได้ครับยิงได้
วงจะเคลื่อนแล้วนี่หว่า
น่าจะยิงในวงได้
ยิงได้
เป๋าสามได้กันยังครับ
I got supplies. I got supplies.
ยังพี่เหลือไกล
มีแต่กระสุนเจ็ดเหรอเนี่ย
ไม่เกี่ยวเลย เออจบตานี้ก็ตีสองเลยแต่ผมว่า
กินไก่พอดีนะ ใช่ <laughs> เข้าบ้านดีกว่านะ โชคเข้าบ้านไหม
เอ้าไม่เอา airdrop เลยพี่เหรอ
Marked an airdrop. Marked an airdrop.
เออว่ะ ลืมว่ะ
ใครยิงใครยิง
เก็บให้หมดก่อนพี่โชค
เจ็บเลยเจ็บเลยเจ็บเลย
แต่ไม่รู้หรอก
ลืมดิ
แต่ลืมไปแล้ว
<laughs> ลืม โหโชค เอ ดับเบิลยู อะ เอาไหมโชคเอาไหม
เรียกพี่ตั้มเอาเลย
เหลือคาเหลือใบเดียว
เรียกพี่เรียกพี่ตั้มเอาเลย
เหลือคาใบ โอเคครับเรียบร้อยครับ
โหโคตรไกลเลยตั้มอะ
ได้คาแล้วนะ
เออเดี๋ยวรอให้
อ๋อ เดี๋ยววิ่งไปเอาแลกกับคาก็ได้
อีผมไม่ปาระเบิดอีกแล้ว
อ้าวลืมฮะมีอีกตัวมีอีกตัว โชค
เออเอาให้น็อกเอาให้น็อกเอาให้น็อกแค่น็อกแค่น็อกแค่น็อกพอ
ตายเลย มันตายเลย
ฮะ ตาย อีกลูกเดียว
อีกลูกเดียวใช่ไหม
ลูกเดียวลูกเดียวภารกิจ เออลูกเดียว
อ๋อเป็นรอบก่อนจะปาระเบิดใช่ไหม
เออ
ที่ผมยิงอ่ะ
ใช่ใช่ตั้มได้ยินไหม
เออ คน คนอุตส่าห์จะถอยออกมาแล้ว
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินใคร ไม่ได้ยินใคร
เออได้ยินใช่ไหม
เอามีขาทิ้งขา
ไม่เอาไม่เอา
ไปเอา คิว วี ยู ดีกว่าง่าย
พี่เมย์คูณสามคูณสองไหม
เอาครับเอา เอาคูณสามคูณสาม
อ่า ทิ้งกระสุนเขียวไป
คูณสอง คูณสองได้แล้ว
ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคนเหรอ คนคน
ไหนพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
มีคนมา
มุมมุมมุม
อะไรยาเยอะแบ่งกันเลย ยาอยู่อันเดียวเว้ย
ตายดิเฮ้ย
มันอยู่ไหนพี่
ตายครับ ไอ้หาแม่งมาแอบยิงเรา
ใครมียาเยอะแบ่งกันเลยครับ
ได้สามครับ
เดี๋ยวนึงอัน
แบ่งได้ครับได้สาม
เนี่ย อะไรวะ ทิ้งกระสุนเขียวไปได้ เอ็ม สี่ มาใช่ไหม อืม อันนี้นี่นี่ใครใช้ใครใช้ นี่นี่ใช้ไหมเนี่ย
หึ อะไรครับ
ได้อะไร
คูณหกอ่ะเอาคูณได้คูณ
ได้อะไร
คุณหก
สี่แล้ว
คุณหก
โชว์เอาเลยคูณหกเจียวไหมคูณหก
อืมไม่เอาเลย
ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย อ้าว
โอ้โหไม่ได้น็อกไม่น็อก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่น็อกไม่น็อกไม่น็อก
ไม่น็อกมันไม่น็อก
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณหกเจ
น็อกมันตายไปเลย
I got supplies. I got supplies.
เจมีคุณหก
บอกว่าได้แล้ว
ไปไหนต่อดี
ไม่เอา ไม่เอาผมเอา
เข้าบ้านไหม
กี้ขับมาจอดแล้วนะนั่นนะ
ไป
ฮะ
ไม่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 ไปไป
คนเหรอ
ไปบนไม่ไม่ไปดอก
ไม่
Enemies ahead. Enemies ahead. I got supplies.
ปักกี้นะใครขับมาจอด
I got supplies.
อ๋อขึ้นเขา
ไม่ไกล มันขับมาใช่ไหม
โกดังนะบนเขานะ มีตัวเหรอบนเนิน
ไป มีระดับ
ไม่ไกลเลย
อันน่าจะมีตัวนะพูดอะ
โดนขโมยชุดใหม่แล้วครับ
ดีเหรอ
ไอเอ็มซีสกิดอะไรเด้อเอ็มซีโอ้ยา
เอ็ม ซี เอ็ม เจ็ด ในบ้าน ตัวมา ตายอีกแล้วไม่น็อก
อืม
ไม่เป็นไรพี่ระเบิดผมก็ไม่มีเหมือนกัน ไปปาใส่ตัวเมื่อกี้อะ
เอ้า พวกเดียวกันปาระเบิดเลยผมนึกว่ามันปาเลยตอนแรก
ผมปาผมปา
บ้านเกิดไม่ค่อยน่าลงนะ หลุมศพก็ชัดเลย
<laughs> ตัวนี้มันคืออะไรอ่ะพอจะรู้ไหม แต่โอ่งเนี่ยมาจากประเทศไทยแน่นอนโอ่งเนี่ย <laughs> ไอ้นี่ด้วยเนี่ยเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย ธงเหรอ เนี่ยที่ผูกเนี่ยหลายหลายสีเนี่ย ตามมาเลยตั้ม
โลอีกอันหนึ่ง
I got supplies. I got supplies.
ได้แล้วครับ
ทำไมตั้มอยู่ไกลจัง
ผมมา survey airdrop ครับ
นี่ตกบนหัวเลย
มีทีมเข้ามาไม่รอดนะตั้ม
มีเนี่ย ยัง
ยังยังไม่มา <laughs> โชว์
ยังไม่มาช่วย
หมายถึงตั้มมันทำไมยังไม่ไม่มานี่
ไปไปกำลังกำลังไปแล้ว
ไทย เอ็มซีครับไทย เอ็มซี
I got supplies. I got supplies.
ไอ้ดรอปไอ้ดรอป
หาใหญ่ เอ็ม ซี ไม่เจอ
Marked a location. Marked a location.
ข้างนอก ข้างนอกผมผมอยู่นั่นแหละ
ไอ้ดรอปลูกใหม่
เดี๋ยวเนี่ยผมกำลังวิ่งมาอ่าน
เอาไงดีโชค เราจะ ยืนดูจุดตั้มตาย
รอให้พี่ตั้มโดนยิงอ่ะ
เออ
ใช่
ยืนดูตั้มขึ้นบวกอ่ะนั่นมีทีมเข้ามาตั้มมีทีมเข้ามาตั้มมีทีมเข้ามา
ไว้อะไร
และแล้วก็โดน
โอ้ย
เดียวอ่ะ
เกือบไปแล้วตั้ม
ตัวไหนพี่ตัวไหนหมดยัง
เห็นอยู่ เห็นอยู่ แต่เห็นตัวเดียว
ตายตาย มันตั้งโอ้โหมัน เน้นเลยยิงตั้มแบบเน้นๆเลย
ชุดพรางนะชุดพรางนะ
ชุดพรางชุดชุดหญ้าตั้มเก็บชุดหญ้าจากมันได้ เดี๋ยวจะต้องมีทีมมาอีกตรงนั้นอ่ะต้องมีทีมมาอีกแน่นอนพี่ว่า
ก่อนก่อนก่อนที่ตรงนั้นจะมาเราเนี่ยจะโดนก่อน
ใช่ใช่เราเปิดจุดแล้วไง เราเปิดจุดแล้ว สิบห้าคนสุดท้าย งานมาแล้ว
ว่าแล้วไงล่ะ
ตั้มโดนแน่ว่ะจังหวะนี้พี่ว่า ภาวนาให้รอดแล้วกัน
ไม่โดนนะ ไม่โดนพี่
<laughs>
ไม่น่ารอดหรอกผมบอก
นั่นนั่น
หึ
นั่น เอาไงไปช่วยตั้มไหม
โอ้โห ไป
ไปไม่ได้หรอกไปเราโดนยิงฟรีเลย
ไปไปไป ไป
ไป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 ช่วยตั้มหน่อย
น็อกตัวหนึ่งน็อก
เดี๋ยวพี่ออกซ้ายก่อน ตั้มเราซ้ายมีไหมหลังมี
โอ้ลงไป
หลังตั้มซ้ายมีไหม
Marked a location.
วงเล็กด้วย
มันมันตายมันนี่
ดูซ้ายครับซ้ายซ้ายขอบวงครับด้านหลังอะ
พี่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 มีตัว มีตัวบนเนิน
ก็นั่นน่ะดิ
เดินไหนลูก
หึ
โอ้เห็นแล้วแล้วมันยิงพี่วะ
ตรงนี้กัน
Enemies ahead. Enemies ahead.
หลบหลบหลบเจระวังเจระวังมันยิงเจระวังมันยิงมันยิงมันยิงโดนพี่แล้วเมื่อกี้
บน บนเนินบนเนิน บนเนินมีหนึ่งแล้วขวาขวามีหนึ่ง
หมอบก่อนหมอบก่อนหมอบก่อน
เห็นพอดีเลย
ระวังเนินนี้นะครับระวังเนินนี้พี่กลัวเนินนี้ป่ะ
Enemies ahead. Enemies ahead.
หลังเราเนี่ย
โอ้ยรถคิดไม่ไหว
อืม
มันมีตัวอ้อมขวา
ไปไป
อ้อมขวาตัวนึงอ้อมขวาตัวนึง
หัวผมเอง เออ
ขวาขวาขวา เข้าเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เห็นแล้วมันนอนอยู่นะเห็นแล้ว
ตายตัวนึงตายตัว ตายแล้วตายแล้ว
หลังหิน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  หลังหินหลังหินหลังหิน
Enemies ahead!
หลังหินตัวนึง
Enemies ahead!
มันปั๊มยาอยู่มันปั๊มยาอยู่เจ
ครับ
ทำไงกัน
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
น็อกน็อก
สวยที่สวย
เพื่อนมันเพื่อนมันน่าจะอยู่แถวๆนั้นนะพี่ว่าอย่าเพิ่งเข้าไปนะ ปล่อยให้มันตาย
เนี่ยมีมีหมวกไหมเนี่ย
ไม่มันเพื่อนออกมาขวา
ตามตามเปลี่ยนจุดได้ไหม จุดนั้น ระวังเขาซีกนู้นนะซีกนู้นมันจะเคาะนะ
ดันดันถาม ดันถามมาเลยพี่
ฮะ นั่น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 
ตายตัวนึง
มันจะคานไปหาเพื่อนมันพี่ว่าเพื่อน
เพื่อนอีกตัวไปไหน
นั่น smoke แล้ว smoke แล้ว
เพื่อนอีกตัวไปไหนวะ
ดันมาพี่เลย
นี่นี่เพื่อนมันน่าอยู่แถวเนี้ย
Enemies ahead!
smoke smoke
ใช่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 แหละผม
ตั้ม
ผมผมยิงมันไม่ตายอ่ะ
เนอะ
ตัวนี้แหละ
ระวังระวัง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งเพื่อน เพราะว่าจุดอื่นก็มี
ตั้มถอยก่อนตั้มถอยก่อนตั้มถอยก่อนพี่ว่าตั้มถอยก่อนดีกว่า
ที่ยิงมา
ถอยจากจุดนั้นน่ะ
เข้าบ้านนะ
เออเออถอยก่อนถอยก่อน มันอยู่หลังหินแน่นอน เฮ้ย มันอยู่หลังหินแถวๆหลังหินนั่นแหละ มันจะยัดระเบิดมาแล้วมัน
ไอ้ดอกไม่เก็บดังไอ้ดอก
เสร็จแล้วไม่มีอะไร
โชคหลังเรามีไหมเนี่ย ด้านหลังเราเนี่ย
เนี่ยดูอยู่พี่ ดูอยู่ดูอยู่
เราต้องดันเข้าวงพร้อมกันนะเนี่ย
ไม่ไม่ระวังระวังตัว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 ที่ smoke นะ
อยู่ที่บ้าน
ตัวที่ smoke ตัวที่ smoke ระวังนะครับ เราต้องเคลียร์ตัวที่ smoke ก่อนมันจะยิงเราแล้วเนี่ย
มันมีหมอกตัวนึงเจมันมีตัวหมอกตัวนึงเจ
เข้าก็เข้าพร้อมกันอ่ะ
เข้าไหม
ออกไป
ไปออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายไป
จะเข้าไหม ไม่เก็บไอ้ตัวนี้ก่อนนี่ไอ้ตัวที่ smoke เนี่ย
ผมทำมันไม่ได้ ขาวนะ
นี่นะพี่นะพี่ ไปลบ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 
ไปไปไป
ลบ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 
ออกซ้ายเข้าบ้านเรา
ไปไป
ขึ้นเขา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 ขึ้นมาก็ได้
เฮ้ยตัวมาตัวมา
มีหมอกซ้าย
Marked a location.
หิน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 
Marked a location.
ต้นหัวหัว
โอ้พี่ต้องปั๊มยาก่อนวะ
ใกล้ผมเนี่ยใกล้ผมเนี่ย อ๋อเจ็บหนัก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 น้องเจ็บหนักยิงยิง ขึ้นมาพี่
อ๋อเห็นแล้วแล้ว ต้นไม้ต้นไม้
Marked a location.
ตรงต้นไม้
อ่ะชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน ชุบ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 จะตายแล้วชุบก่อน
มกมกมก มกเร็วมกมก
พี่มีไหมพี่มีไหม
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่ล่างอ่ะตัวหนึ่งอยู่ล่าง คานแล้ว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  มันคานแล้วมันคานแล้ว สวยมันตายแล้วหมดที่แล้ว
ชุบเจชุบเจชุบเจ
โอ้
หนึ่ง
แล้ว
สงสัยได้กินไก่วะ
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
เออ
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันเจอโปรอยู่ว่ะ
ผม
<laughs> ก่อนนอนไปเลย
หนึ่งสี่หาว
มันอยู่ซีกนู้นป่ะ
หนึ่งสี่ได้หัว
ลงมาเข้าบ้านไหม
มันอยู่ซีกนู้นมันอยู่
ได้หัวกันนะ
เข้าบ้านได้ไหม
ซีกนู้น
ซีกซ้ายซีกซ้าย
มา เหลือตัวเดียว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปาระเบิดเดี๋ยวปาระเบิด
ปูปูพรมปูพรม
อย่าไปตรงนี้
เหลือตัวเดียว
เออ
ระวังระวังนะระวังนะ อย่าประมาทครับอย่าประมาท
หลังห้องน้ำหลังห้องน้ำหลังห้องน้ำมา
เนี่ยละ ออกซ้ายออกขวานะ
รอก่อนรอก่อนดีกว่าพี่ว่าเรารอก่อนดีกว่า
โอเค อยู่ในบ้าน
ตรงบ้านแน่เลย
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพลาดหมดเสียดายว่ะ ถ้าพลาดหมดนี้เสียดายเลยนะ
เอามาขนาดนี้รออะไร
ถ้าแพ้ก็
ไอ้เสียงเสียงอยู่ในบ้านเสียงอยู่ในบ้าน
ลบเกฟรีเด้อ
ถืออยู่บ้านใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ผมโยนระเบิดไปโยนระเบิดไป
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น ถ้าพลาดนี้เจ็บปวดนะบอกให้
ยอมแล้ว ยอมแล้วยอมแล้ว โจตามถูกไหม
มาด้วยกันดิ
มันมีหินซ้ายด้วยนะหินซ้าย
ไม่ได้อยู่ฝั่งนี้
เออก็อยู่เลย อยู่ในบ้านบอกอยู่ในบ้าน
บ้านนี้แหละบ้านนี้แหละ
นอกบ้านออกนอกออกนอก
โอ้ยพี่โดนแล้วพี่โดนแล้ว เจ๋ว
เก่งแล้วเก่งแล้วสี่
เกินไป มันเกินไป
สี่สี่หนึ่งจะสู้
<laughs>
เกินไปแล้ว
มีพี มีพีมีพีสองตัว
สุดยอดครับสุดยอด
อ๋อ
เอาให้ดีป่ะ
สุดยอดเลย
อ้าว
แล้วเพื่อนอยู่ทางไหนวะเนี่ยหาไม่วะหาไม่วะ
แดนดิครับแดนดิเฮ้ยยืนยืน
อ๋ออยู่ไหนครับ
หาอะไรบ้าง
อยู่ไหนกันนะ
อยู่ไหนอะ
นี่ทางนี้ทางนี้โอเคทางนี้แหละทางนี้แหละ
อยู่ไหนกันครับ
ตรงนี้ครับโอเคเฉียวตั้มมา คนไหนเป็นตั้มอันนี้เจ อันนั้นตั้มโชคอ่ะ
นี่ไงเต้นอยู่นี่ไง
อะไรนะ
อ๋อโชคเหรอตั้มล่ะ
ผมเต้นอยู่นี่ไง
<laughs> โอ้ตั้มใส่ชุดยา <laughs> โอเคอ่า เต็มที่ครับเข้ากล้อง
เอาท่าเดียวก็พอ
นอน
โอเคครับสุดยอด
จบได้ จบได้สวยครับจบได้สวยครับวันนี้ครับ จบได้สวย อะไรวะยิงตั้งเยอะบวกสิบเก้า ตาย
ไปครับพักผ่อนเรา
โอเคโอเคครับครับ